มาแปลงผักอีกแล้วครับ วันนี้มาเบิ่งบักถั่ว ข้างบักถั่วนะ ขึ้นเร็วแฮงครับ จากมื้อวาน ตอนนี้จะถึงเอวแล้วนะครับ มื้อวานเขาก็ขึ้นมานิดเดียวนะครับ คืนหนึ่ง มื้อหนึ่งเต็มๆ ครับ ขึ้นมาเร็ว เนี่ย สิถึงเอวเบิดละนะครับ เนี่ย เมื่อวานน่าสิอยู่บ่สูงปานนี้นะครับ เอาลงอยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเปรียบเทียบกัน เดี๋ยวตัวนี้เอาขึ้นกันนะครับ ตัวนี้ขึ้นเองบ่ถืก อยู่บ่ อยู่ไหม อยู่ไหม อ่ะ อยู่ส่ำนี้ก่อนครับ โอ้ ขึ้นมาเร็วครับ ตัวเพลี้ยตัวหยังนี่ บักแตง บักแตงบ่เห็นนะครับ มีแต่แมงปีกแข็งนะครับ มาให้เห็น แต่ว่าตัวนี้ขึ้นเร็วแฮงครับพี่ นะครับ ถั่วนี่มันมักนะครับ นี่ แมงคือหลายแถวบ้านนี่ พุ้นครับ ต้องไล่กันพุ้นนะ เพิ่นผสมพันธุ์กันใส่เลยนะครับ น่าสิเป็นตัวที่กินใบตัวนี้นะครับ ใบซอยเบิด ตัวนี้ก็ขึ้นมาครับ มื้อวานมีฝนใหญ่นะครับ ฝนน่าสิประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เริ่มเก็บผักแล้วครับ โหระพาเริ่มเก็บแล้ว แต่ว่ามื้อนี้อ่อมเครื่องในนะครับ โอ้ บ่ได้เด็ดจังนี้ มีผักอีตู่จังได๋จังเข้ากันคักแน่นะครับ แต่ว่าบ่มีฮอยเด็ด แสดงว่ามาจากทางอื่นนะครับ เนี่ย ยังบ่มีฮอยเด็ดนะครับ ยังสมบูรณ์อยู่ อ่ะ ผักบุ้งก็พร้อมแล้วครับ ตัวนี้ก็พร้อมสิขึ้นแล้ว ตัวนี้คือบ่คือใส่ฝุ่นไปแล้วครับนี่ มะเขือนะครับ มะเขือใบ ตอนเป็นเบี้ยคือบ่งามปานใดเนาะ แต่ว่าบักฮุ่งก็ใกล้กันไปนิดนึงนะครับ ศอกเดียว <laughs> ศอกหนึ่งแขนหนึ่งประมาณนี้นะครับ มะเขือนี่บ่ทันปานใดนะครับ ต้องรออีก ผักบุ้งพร้อมแล้วนะครับ โอ้ นี่บ่ นี่ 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 เก็บบ่หลายครับ นี่มีฮอยเก็บผักอีตู่หน่อยหนึ่งอยู่นี่ มาหอมแซ่บนะครับ ใส่กับเครื่องในมื้อนี้ นี่ นี่ต้นหอม ครับ นี่ครับ มื้อต่อมื้อครับ ต้องเบิ่งมื้อต่อมื้อแล้ว ขึ้นมาเร็วแฮงนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกครับ สำหรับสวนผักสวนครัวนะครับ โอ้ ทางพุ้น บ่ฮู้ในกล้องเห็นบ่นะครับ นกเป็ดพุ้น เพิ่นเล่นน้ำนะครับ ฝนตกมาใหม่ กระพืออยู่พุ้น ครับผม ดอกไม้ก็กำลังนะครับ มีฝุ่นมาแล้ว ดอกไม้เป็นสายแล้ว มีฮอยสับมาแล้วนะครับ แต่ว่าอาจสิมีเวลาจำกัดนะครับ บ่ทันสุด คาดว่าอาทิตย์หน้านี่ก็งามแล้วครับ ดอกไม้นี่ ใกล้สิออกดอกแล้วครับ นี่เป็นออกแบบนี้แล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อไฮ่นาบาด เป็นตาได้หว่านบ่ ตัวนี้บ่มีแววเลยครับ หมากแตงนี่เป็นตาได้ผลครับ บ่ค่อยมีแมลงศัตรูพืชนะครับ อะไรเหมียวเหมียว เหมียวจะไปไหน โอ้ ตรงนี้ว่าสิปลูกบักนาวครับ แต่ว่าน่าสิ คือว่าแล้วครับ คือเคยว่า น่าสิเบิดฝนพุ้นล่ะครับ คือออกไปทางพุ้นเนาะ แมว เป็นมาจอบเนี่ย จอบนกเป็ดบ่ <laughs> นะครับ บ่ย่างไปทางหนองสานะครับ ย้านนกเป็ดตื่น คือมื้อวาน ไปเลยนะครับ นี่ครับไฮ่นา น้ำยังหลายแฮงอยู่นะครับ เจ้าของโครงการเพิ่นว่าทางบ้านเพิ่นตกกล้าไว้แล้วว่าซั่น <laughs> อาจสิได้ดำครับ หลายแบบนี้เลยนะครับ แต่ก่อนมันก็ออกตรงนั้นครับ เห็นขาวๆ บ่ครับ ตรงเนี้ย ประมาณแถวๆ นั้นครับ เพิ่นให้ดันบาด ดันลัดไว้ ก็อยู่ดีปานหยังบาด <laughs> นะครับ น้ำอยู่ดีปานหยัง บ่แม่นพังหม่องใหม่บ่น้อนั่น แต่ว่ามันไปบ่ได้ครับ ต้องอ้อมไป พู้น จนเป็นอิหยังขึ้นมาครับนี่ เป็นฟองๆ นะครับ คล้ายๆ เป็นอันนี้ก็มี เป็นสาหร่ายจั่งซั้นนะครับ นี่ก็ลัดไว้ครับ ดันดินไปลัดไว้ หินกับดินเหนียวๆ นะครับ แต่ว่าหินโผล่ขึ้นมาแบบนี้เลย ถ้าดำสิเป็นจั่งใดนะครับ สิดำง่ายบ่ น้ำถือว่าหลายแฮงครับ ตกกล้าเลย คือว่าเคยโพสต์ไปนะครับ <laughs> คุณแม่ในบ้านบอกว่าตกกล้าเลยว่าซั่น สิแม่นได้ตกอีหลีครับ ตัวนี้เป็นป่าแล้วเด้อครับบาด ไปป่าผักติ้วจักหน่อยครับบาด ไฮ่นี่บ่ได้ไถนะครับ บ่ได้ไถเพราะว่าหินนะครับ หินหลาย แล้วก็ปีที่แล้วบ่ได้ผลนะครับ ปีนี้เลยบ่ได้ไถ บ่ได้เฮ็ดนะครับ น้ำก็สิผ่านทางนี้พร้อมนะครับ น้ำทั้งเบิดสิเข้ามานี่ จั่งออกพุ้นนะครับ เฮ็ดให้บ่ได้ผล ได้ก็น้อยนะครับ บ่คุ้มค่า ก็เลยบ่ไถเอาเลยไฮ่นี่ เดี๋ยวย่างเลียบเข้าไปในป่าครับ เลียบทางใหญ่นะ หินแบบนี้เลยครับ นี่ครับ น้ำของไฮ่นี่นะครับ นี่หม่องออกเพิ่นนะครับ เป็นน้ำ ยามน้ำมาแฮงๆ มันเสียหายนะครับ เสียหายกับข้าว ดอกหยังเนาะ ไม้หอม หอมเย็นๆ ค่อยๆ ครับ หอมนิดเดียว ลายสวยจัง ป่าผักติ้วแล้วครับบัดนี้ ยุ่งแล้วบัด บ่ฮู้ว่าช่วงนี้เบิดหน้าเห็ดหรือยังนะครับ เบิดฤดูกาลหรือยัง บางคนก็ได้ไปขายให้นะครับ ไปขาย กำลังนั่งกินข้าวอยู่ ได้ถุงเห็ดปวกไปขายให้นะครับ ได้มาสามถุง เฒ่าแม่เหมาเบิด กินจักอิ่มบ่อิ่มนะครับ ลุกนะครับ ลุกไปเลย ทั้งพ่อก็ลุกก่อน โอ้ย ได้ยินละอิ่มว่าซั่น เพราะว่าจั่งใดเพิ่นได้พาไปแท้นะครับ ไปออกหมาย หมายเก่าเพิ่น ได้พาเฒ่าแม่ไปแท้นะ ก็เลยกินข้าวจักอิ่มบ่อิ่มลุกไปเลย โอ้ ข้อยละอิ่มว่าซั่นนะครับ <laughs> แต่ว่าก็บ่ได้ยินว่าเพิ่นได้ แต่ว่าเพิ่นได้ทุกปีอยู่ครับ เพิ่นออกไปหมายเก่า แต่ว่าปีนี้นะครับ กินแต่ตัวซื้อไว้นะครับ บ่ทันได้ยินว่าได้นะครับ มันสิออกอยู่ใกล้ๆ หม่องเก่านะครับ เนี่ยครับ รอบปีหนึ่งก็สิม่วนจั่งซั่นนะครับ เนี่ย ผู้ไปเห็นมาไว้ บางเทื่อก็ปี คือปีที่แล้วเพิ่นได้หลายรอบนะครับ ได้หลายเทื่อ ได้มาเพิ่นก็ซุบซิบซุบซิบ <laughs> ไอ้บอกหม่องใกล้ๆ เคียงนะ แต่ว่าบ่บอกหม่องมันออกดอก ก็ไปแล้ว บอกหมู่ บอกหมู่ว่าได้จากหั้นจากนี้นะครับ แต่ว่าความจริงนั่นบ่บอกกันดอกนะครับ ผมว่า <laughs> สุดทางครับ โอ้ย น้ำขัง ชุดไม่พร้อม อุ้ย งูกัดฮอดมือ โอ้ย กัดมือครับ คุยเพลินๆ ถ้าหม่องใดบ่ติงนี่มันกัดโลด ยุงป่าซ้ำ โอ้ย น้ำขังจังซี้เลยครับ ตอมอยู่นำหูเลยครับ มิ่งมิ่งมุ้งมิ่งอยู่ โอ้ย คือกัดคักแท้ เนี่ย รอบก่อนมีกระแตนะครับ เดี๋ยวเบิ่ง สิเต้นให้เห็นบ่ กระรอกกระแตอยู่นี่นะครับ โอ้ เสียงนก มารอบก่อนนะครับ กระแตแล่นผ่านไปทางขวานี่สองตัว อู้ย คือโพดเลย กัดนำนิ้วมือ หักขี้กระเดียมนะครับ ตัวเห็ดนี่บ่เห็นเลยครับ เห็ดนี่บ่มีดอก โอ้ย กัดไปเบิดละ ท้องแขน โอ้ย มีขนอยู่ก็สิเจาะเข้าไป โอ้ โพด อ่ะ ฮอดนามีหม่องย่างบ่ ย่างบ่ได้ครับ ต้องกลับทางเก่า บ่ลุย โอ้ หนักขี้กระเดียม โอ้ย กัดเบิดคู่หม่อง ลัดไปนี่บ่ เอ้า ลองบูเบิ่งครับ ลองบูไปเบิ่งได้บ่ แล้วก็ลัดขึ้นหนองสา โอ้ มีต้นหวาย โอ้ย หนามเล็บแมวครับบาดนี้ โอ้ สุดเปื้อนเบิดแล้วเนาะ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ เข้าป่าอีหลีครับ รอบนี้ โอ้ย ตัดเข้าทางไกลนะครับ ย่างอ้อมแล้วบ่มี นี่ไฮ่นาที่ไถไว้นะครับ อ้อมมาอีกด้านหนึ่ง โอ้ย ลมบ่ ออกจากป่า โอ้ย ยุงกัดหมุนเบิด <laughs> น้ำยังหลายนะครับ มี แต่ว่าบางไฮ่นี่บ่มี บ่ค่อยมีนะครับ สิปั่นก็ปั่นได้ เดินก็บ่ได้ทั้งเบิด เอานกไก่นา สิมีนกเป็ดครับ หนองสาเนี่ยมีนกเป็ด ถ้าเฮาไปค่อยๆ อาจสิได้เห็นใกล้ๆ ครับ แต่ว่านกพวกนี้มันสิเตือนกันเอง นกเป็ดก็สิไปลี้นะครับ ก็สิเข้ากลาง เบิ่งว่าสิได้เห็นนกเป็ดบ่ แต่ว่าสิพยายามบ่ให้มันตื่นแล้วก็บินนะครับ อ่ะ นั่นนกเริ่มเคลื่อนที่กันละ บ่มีทางไปบัด โอ้ย สุดได้นอบาด ฮอดกลางทางสิได้ลุยอีหลีบ่ โอ้ย ยุงกินเบิดนำนิ้วมือ ลองพาไปเบิ่งบ่ โอ้ย เอ้า ล้มบัว บ่ล้มครับ พอได้ พอได้ เดี๋ยวสิซุ่มไปเบิ่งนกเป็ดนะครับ บ่ใส่เสียง คราวหนึ่งเฮาสิได้เห็นใกล้ๆ พวกนกเริ่มขยับครับ ไถไว้หญ้ายาวนะครับ หญ้ายาวเป็นคืบแล้ว วันนั้นเฮาย่างอ้อมไปทางพุ้นนะครับ เพิ่นกำลังเล่นน้ำ นกเป็ดกำลังเล่นน้ำ เพิ่นตีปีกเพิ่นม่วนนะครับ สิได้เห็นบ่นะครับ อ่ะ เฮาขึ้น เฮาขึ้น มีนกเดือน ขึ้นมาคูสาแล้วครับ พุ้นครับ เล่นน้ำ เล่นน้ำอยู่กลางพุ้น นั่นน่ะ นั่น เดี๋ยวขยายมันครับ บ่ทันเห็นเงา เพิ่นเล่นน้ำอยู่ นะครับ นะครับ พอเห็นแล้วเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ เบิ่งเด้อ พู้น พู้น เล่นน้ำครับ เห็นอยู่ในจอนี่สองนะครับ เดี๋ยวสิค่อยๆ ขยับไป เพิ่นสิอยู่ใกล้ๆ ขอบนะครับ นั่น ฮู้ว่าเฮามาแล้ว ฮู้ว่าเฮามาแล้ว นิ่งแล้วครับ เซาเล่นน้ำแล้ว โอ้ย พี่น้อง เต็มเลยอยู่ขอบ เห็นบ่ พุ้นน่ะ เขาอยู่เทิงฝั่งกันครับ หลายเติบ วาด บ่กวนนะครับ บ่ให้เพิ่นบินนะ โอ้ย บินซ้ำ นั่น หลายๆ จั่งซี้เลยครับ โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว เอาออกกำลังซะก่อน โอ้ มีฮอย สัตว์ ตื่นบ่ มันสิลงจอด หายไปเลย หายไปทางทิศตะวันตกเลย จอดบ่ เดี๋ยวนี้ตื่นเป็น สิต้องจอดบ่ บินอ้อมไปแล้วครับ โอ้ สิลง วนมาอยู่ครับ เพิ่นสิลงอยู่ เดี๋ยวสิบ่กวนนะครับ เมื่อวานนะครับ มาถ่ายไอ้ผีเสื้อมันมาตอมนะครับ มากินน้ำหวานเครือส้มลมครับ แบบหลาย แต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นแล้วครับ ตัวนี้บักเหมาบ่ได้จับนะครับ ยังเป็นดอกอยู่ อีกจักเดือนหนึ่งพุ้นครับ จั่งมาเบิ่งอีก นี่ครับ สภาพน้ำ จะให้เบิ่งอีกก่อน นี่ครับ น้ำมันออกดีมั้ง นี่ครับ เนี่ย อ๋อ แต่ว่าน้ำบ่ถึงหรอกครับ บู๊ย ยุงกินจนอ้วน โอ้ย อยากขี้กระเดียมนะครับ น้ำเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวนะครับ ย่อ แบบนี้เลยนะครับ ต้องว่าต้องดำแล้วนะครับ มาทรงนี้ โอเคครับ สำหรับนานี่นะครับ ก็ต้องดำแล้วครับ เพราะว่าหว่านกะลาแล้ว ถึงหว่านไปฝนใหญ่ก็อาจสิมาอีกนะครับ ก็ต้องดำแล้วนะครับ ต้องหาวิธีแล้ว นาอยู่นี่ประมาณพื้นนี้นะครับ ก็บ่อยู่นี่บ่แม่นของผมนะครับ <laughs> ประมาณ 5 ไร่นะครับ ก็สิได้ดำเอานะครับ แต่ว่าเพิ่นจ้างผมมาไถไว้ โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ก็ปิดท้ายไปกับนาน้ำนี่ครับ ถ้ามักกะไลค์ ถูกใจกะแชร์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามให้กับช่องรถไถสายหวานนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกี้ชี้เป้านำเลยครับ ครับผม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ